สืบจากหมอหมอหมูวีรศักดิ์นะครับจะไปติดตามในแง่จิตวิทยา ทั้งเรื่องของความโลภเรื่องของความเสี่ยงกล้าได้กล้าเสีย และเรื่องของการถูกหลอกให้รัก ถูกหลอกให้หลงบนโลกออนไลน์ ไปร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันกับหมอหมูวีรศักดิ์ครับ
ปัจจุบันมีข่าวต่อเนื่องเกี่ยวกับกรณีประชาชนถูกมิจฉาชีพหลอกลวงฉ้อโกงทรัพย์ทางโทรศัพท์และทางออนไลน์ เช่นแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอกให้โอนเงิน การหลอกให้โอนเงินซื้อสินค้าในราคาถูกผ่าน Facebook และการหลอกให้ลงทุนทรัพย์สิน อย่างเช่น ในกรณีเด็กนักเรียนชั้นม.3 ที่ผูกคอตายหลังถูกเพจดังหลอกให้ลงทุนสูญเงินไปกว่า 15,000 บาท รวมถึงข่าวหนุ่มใหญ่โดนหลอกเล่นหุ้นคริปโตสูญเงินกว่าครึ่งล้าน จนเคยเกือบฆ่าตัวตายมาแล้วนั้น การฉ้อโกงเป็นทุกรูปแบบ ที่ล้วนเป็นมีเจตนาในการหลอกลวง โดยการให้สัญญาว่าเหยื่อจะได้รับผลตอบแทนเป็นเงินทองสินค้า หรือผลตอบแทนจากการลงทุน แต่จริงๆแล้วผู้หลอกลวงไม่มีเจตนาที่จะให้ผลตอบแทนเหล่านี้เลยนะครับ การฉ้อโกงทางโทรศัพท์และทางอินเทอร์เน็ตเป็นอาชญากรรมชนิดพิเศษ เพราะว่าผู้กระทำผิดมักอยู่ห่างไกลจากตัวผู้เสียหาย โดยทั้งสองฝ่ายอาจไม่เคยพบเจอหรือรู้จักกัน แต่เหยื่อก็ยังตัดสินใจเลือกที่จะส่งข้อมูลส่วนตัวหรือโอนเงินไปให้อีกฝ่าย และถึงแม้ว่าปัจจุบันมีการแชร์ข้อมูลเตือนภัยรูปแบบต่างๆของมิจฉาชีพ แต่ก็ยังมีข่าวต่อเนื่องเรื่องการถูกโกง รวมถึงควรทำความเข้าใจถึงขบวนการทางจิตวิทยาในการโน้มน้าวจิตใจที่มิจฉาชีพมักใช้รวมถึงการเข้าใจลักษณะส่วนบุคคลที่ทำให้มีความเสี่ยงต่อการตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกหลอกลวงนะครับ โดยมิจฉาชีพมีกลยุทธ์การหลอกลวงหลากหลายรูปแบบนะครับ เพื่อที่จะหลอกลวงเหยื่อ อย่างไรก็ตามงานวิจัยทางจิตวิทยา วิเคราะห์การหลอกลวงทางโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ต ได้ชี้ว่ามิจฉาชีพมักใช้เทคนิคทางจิตวิทยาในการโน้มน้าวอยู่ด้วยกัน 2 ประเภทหลักนะครับ ก็คืออ้างถึงอำนาจ และอีกแบบหนึ่งก็คือการกดดันโดยการจำกัดเวลาหรือจำกัดรางวัลตอบแทน โดยมิจฉาชีพอาจจะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ โดยการแสดงให้เห็นว่าข้อมูลที่นำมาเสนอนั้น มีความถูกต้องตามกฎหมาย และมีหน่วยงานหรือบริษัทที่น่าเชื่อถือรองรับ หรือแม้กระทั่งอ้างอิงว่าตนเป็นตำรวจหรือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ซึ่งทำให้เหยื่อรู้สึกเชื่อใจและไว้ใจ อีกทั้งผู้หลอกลวงมักใช้การโน้มน้าวทางอารมณ์มากกว่าการโน้มน้าวด้วยเหตุผล เช่น จงใจจำกัดระยะเวลาในการส่งข้อมูลหรือโอนเงิน จำกัดจำนวนสินค้าที่จำหน่าย หรือจำกัดจำนวนผู้เข้าร่วมลงทุน ซึ่งทำให้เหยื่อรู้สึกว่าต้องรีบส่งข้อมูลหรือโอนเงิน เพื่อจะได้รับผลตอบแทนที่ล่อตาล่อใจ และหลงเชื่อว่าตนจะได้รับผลตอบแทนตามที่ผู้หลอกลวงสัญญาไว้นะครับ โดยผู้ที่เสี่ยงตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพมีได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ทั้งนี้พบว่าเพศหญิงมักตกเป็นเหยื่อของการหลอกให้รัก เพื่อหลอกลวงทรัพย์สิน ส่วนผู้สูงอายุมักเป็นเหยื่อของการโกงทรัพย์ หรือหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวทางออนไลน์ และบุคคลที่มีการศึกษาและมีรายได้ค่อนข้างสูง มักเป็นเหยื่อของการล่อลวงให้ลงทุนนะครับ อีกทั้งงานวิจัยทางจิตวิทยาชี้ว่าบุคคล 2 กลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการถูกโกงทรัพย์สินโดยมิจฉาชีพก็คือกลุ่มที่1นะครับคือกลุ่มที่มีนิสัยชอบเสี่ยง กลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่มีความสามารถในการควบคุมตนเองและการจัดการอารมณ์ค่อนข้างต่ำนะครับดังนั้นวิธีการ ป้องกันการถูกหลอกลวงจากมิจฉาชีพในกรณีนี้ที่สำคัญก็คือ ตั้งสตินะครับไม่โลภ ไม่ไว้ใจใครง่ายๆกล้าปฏิเสธคนแปลกหน้าตรวจสอบข้อมูลทุกอย่างก่อนการตัดสินใจและไม่ทำตามคำบอกเล่าของคนที่เราไม่รู้จักที่สำคัญนะครับจะต้องติดตามข่าวสารอยู่เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการเตือนภัยจะช่วยให้เรารู้ทัน วิธีการหลอกลวงในรูปแบบต่างๆและไม่ทำให้ตกเป็นเหยื่อกลโกงนะครับ